นี่กระบอกน้ำอยู่นี่
นี่ฮะ สิ่งหนึ่งที่จะเห็นก็คือกระบอกน้ำบางร้านเนี่ยยังใช้ขวดน้ำเก่ามารีไซเคิลเอา
ใช่
มาใช้ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
แทบไม่มีน้ำขายเป็นขวดเลยนะครับในนั้นนะ
น้ำขายเป็นขวดๆนี่ไม่มีไอ้นี้ต้นทุนต่ำไหมฮะแทนที่จะขาย 200ก็เหลือ150ก็ยังได้เพราะว่าน้ำเนี่ยใช้น้ำก๊อก
ครับ ตาม ใช่ ใช่ ครับ
ที่มันสะอาด
กินได้น้ำก็กินได้
กินได้ ไม่มีร้อยขา
ไม่มี <laughs> ไม่มีตัวร้อยขา
มี <laughs> นะ
นะครับแล้วดูความเป็นมาตรฐานนะครับตะเกียบ
ครับ นี่ตะเกียบกับช้อน
เราไปกี่ร้านกี่ร้านก็ตะเกียบทรงนี้หมด
นะ
เหมือนกันหมด นะครับทรงแบนๆเนี่ยนะครับช้อนเหมือนกันหมดทุกที่
นี่ฮะ ตะเกียบช้อนนะฮะแล้วก็จานข้าว
ข้าวเหมือนกันหมดนะครับ
นี่นะฮะจะเป็นอย่างนี้อาจารย์ประเด็นนี้เนี่ยพูดกลับไปพูดถึงฐานผลิต อย่างเช่นโรงงานที่จะผลิต
ครับ
ช้อนจานให้กับทางเกาหลีเนี่ย
แบบเดียว โมเดลเดียว
คอสต่ำไหม
ต่ำครับเพราะว่าโมเดลเดียว
นะ
รูปแบบเดียวทรงเดียวกันหมดไปร้านไหนร้านไหนเหมือนกันหมดต้นทุนต่ำใช่ปั๊ม
มีแท่นพิมพ์อันเดียวปั๊มไปเลย จะเปิดร้านขายหมูกระทะร้านอาหารกี่ร้านในเกาหลีเนี่ยก็ผ่านโรงงานนี้โรงงานเดียว
ครับ
อย่างนี้พนักงานก็ต้อง ต้นทุนด้านพนักงานก็ต่ำลง
ใช่ครับ
ด้านของการผลิตหรือการเขียนแบบก็ไม่ต้องไปจ้างโปรแกรมเมอร์มานั่งเฝ้าตลอดเพราะผลิตอย่างนี้มาแล้ว
ใช่
2,000 ปีก็ยังไงก็อยู่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับเพราะมันไม่จำเป็นต้องพิสดารมาก
บางร้านเนี่ยนะฮะจะมีแก้วน้ำนะฮะอย่างร้านเนี่ยนะฮะ จะเป็นแก้วน้ำสแตนเลสบางแห่งเดี๋ยวจะเห็นภาพประกอบภาพจริงประกอบนะฮะ
ครับ
ว่าเนี่ยฮะแก้วน้ำ บางร้านเนี่ยจะเป็นแก้วสแตนเลส
ครับ
ที่ทำแบบนี้คล้ายๆอย่างนี้
คล้ายๆกันคล้าย
นะกระทรงเนี่ยคล้ายกันอย่างนี้หมดเลยแต่ที่อันหนึ่งแม้อันนี้เป็น
ๆใช่ พลาสติก
พลาสติกคล้ายๆเรนามีนอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าบางประเทศเนี่ยถ้าบางร้านเนี่ยเขาก็ เป็นสแตนเลสแต่ทรงมันอะไรมันก็ไม่ได้ต่างกัน
ปั๊มมาเหมือนกันใช่ มันทำให้ถูกถ้าเราสังเกตเวลาเราไป ห้องน้ำสุขภัณฑ์ต่างๆสีเหมือนกันหมดเลยทุกที่
ครับ ครับ
นะครับสีไม่ต้องเล่นสีแบบ
ฮะ ใช่
บ้านเราสีบ้านเราโอ้โห
คือ เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นที่ผมไปมาเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
มีโถปัสสาวะสีงาช้างสีคล้ายๆเงี้ยฮะสีนี้แหละสีนี้แหละสีอย่างนี้แหละนะแล้วเสร็จแล้วโถปัสสาวะชักโครกก็จะสีเดียวรุ่นเดียวกันหมดนะของเกาหลีเนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยเหมือนกับญี่ปุ่นที่มันมีอะไรออกมาแล้วก็ล้างให้นะ
งาช้าง ครับ ใช่
แต่ว่าโดยชักโครกเขาจะเห็นไหมฝาปิดกับฝารอง
ครับ
ฝารองเนี่ยเขาจะมีด้านหน้าผ่า
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ ท่านดร.กิติพันธ์ลองพูด
เขาผ่าไว้ทำไมครับ
ผมก็ลืมถาม
เดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบว่าเขาผ่าตรงกลางไว้ทำไมบ้านเราไม่ผ่านะ
ครับ ครับ ครับ
บ้านเราเต็มอัน
ครับนะ
นะครับ
ท่านดร.กิติพันธ์มี อะไรที่จะมาพอวิเคราะห์และสรุปให้คุณผู้ชมได้
ครับผมว่าที่สำคัญเนี่ยนะครับเรื่องของการชีวิตการเป็นอยู่นะครับเรื่องแรกก็คือช่วยกันรักกันแบ่งปันกัน
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจแบบไหนที่เนี่ย
อืม
ถ้าเราดูในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเขาจะต้องอาศัย
อืม
ความร่วมมือของคนในชุมชน
อืม
นะครับอาศัยความรักของคนในชุมชน
อืม
ว่าเราทำยังไงเราถึงจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่แข่งกันตาย
อืม
นะครับปัจจุบันเราเนี่ยมักจะแข่งกันตายแข่งกันลดแข่งกันบี้กันจนสุดๆนะครับจน
อืม อืมอืม
ไม่มีใครไปรอดถึงแม้แต่กระทั่งคนจะไล่บี้เขาก็ไม่รอดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าขายต่ำกว่าต้นทุน
ผู้ล่ากับผู้ถูกล่า
นะครับ ตายหมด
ตายหมด
นะครับถ้าเราดูที่นี่เราจะเห็นว่าหลายๆส่วนเนี่ยนะครับเขาช่วยเหลือกันเขาเกื้อกูลกันอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ที่นี่ประสบความสำเร็จ
เขาคล้ายๆกับ มีการ อย่างที่เราในเขียนใน Love Ocean นะว่ามีการรักและเกื้อกูลกัน
ครับ ใช่
เขารักคนอื่นนะเหมือนกับที่เขารักคนที่เขารัก
ใช่ครับ
เขารักเพื่อนบ้านรักทุกคนเหมือนกับที่เขารัก
ใช่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง
นะ ครับนะคือเขามีอะไรเขา เป็นห่วงเป็นใยกันคิดแทนกัน
ใช่ใช่
สังเกตได้ในครั้งหนึ่งเมื่อสัก3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เกิดวิกฤตเรื่องของนำเนื้อจากอเมริกาเข้ามาที่เกาหลี
ใช่ครับ
ทีนี้เกษตรกรที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงโคนเนื้อทั้งหลายเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เกิดการรวมตัวกันขึ้นมาแล้วก็
ไม่บริโภคเนื้อจากต่างประเทศ
และทีนี้ผู้บริโภคก็เข้าไปร่วมวงกับเขาด้วยเพราะผู้บริโภคเองก็ร่วมกันต้านไม่ให้สินค้าจากต่างประเทศที่เป็นเนื้อวัวเนี่ยเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหตุเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้ววงจรที่มันจะต้องเกิดการพังทลายก็คือผู้เลี้ยง
ครับ
เอาเนื้อราคาถูกเข้ามาเนี่ยราคาที่จะขายกันในประเทศมันก็ไม่สามารถควบคุมได้
ใช่
เสร็จแล้วผู้บริโภคก็ยินดีที่จะ ทานเนื้อของเกาหลีที่ประเทศตัวเองผลิตซึ่งแพงกว่า
ซึ่งแพงกว่า เพื่อให้คนในชุมชนอยู่ได้
ประเด็นหลังนี่สำคัญ
ใช่ครับ
ผู้บริโภคยินดีที่จะจ่ายเงินให้ เพื่อนบ้านก็คือประเทศก็คือคนในประเทศเดียวกัน
ใช่
แพงกว่า
ครับ
แม้ได้ของจากประเทศอื่นมาถูกกว่าก็ไม่รับ
ใช่ครับ
แต่บางประเทศ ฉันยินดีถ้าถูกมาฉันซื้อหมด มิตรแท้คือเพื่อนที่ขายถูก
ครับ
นะ แต่บางประเทศส่งเข้ามาในเกาหลี ก็รับได้นะถ้าราคาเดียวกัน
ใช่
อันนี้นะฮะถามว่า ในปัจจุบันนี้ในด้านธุรกิจการค้าเป็นปัญหาก็คือว่า ผู้บริโภคมักจะเรียกร้องราคาที่ถูกที่สุด
ใช่
ทีนี้ผู้ผลิตเขามักจะหาวิธีการใช้กลยุทธ์
ครับ
เล่ห์และเหลี่ยม
เล่ห์เหลี่ยม
เพื่อจะทำยังไงให้ผู้บริโภคมาซื้อของเขา
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดการแข่งขัน เท่าที่ผมเดินทางกับมาท่านดร.กิติพันธ์เนี่ยนะฮะ
ครับวันนี้ครับ
ก็ได้เห็นว่าเขาใช้การพัฒนาเหมือนกับที่เราเขียนใน Love Ocean ว่าเราใช้การพัฒนาดีกว่าการแข่งขัน
เอาการพัฒนานำการแข่งขัน
เพราะว่าการพัฒนามันก็จะมีผู้แพ้
ใช่
ผู้บาดเจ็บมีผู้ที่ท้าลบกับผู้ที่ลองดีนะ
ครับ
อยากจะลองของ
อืม
ก็เกิดการแข่งขันกันจนกระทั่ง เหลืออะไรฮะซากปรักหักพัง
ครับ
แต่อย่างนี้จะเป็นการพัฒนา ซึ่งในประเทศเกาหลีเราจะเห็นการพัฒนาหลาย ๆ ด้าน ซึ่งบางครั้งคนไทยมาเห็นเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาเหมือนกันทุกอย่าง ทำไมเขามีอย่างนี้เหมือนกันหมดช้อนเหมือนกันตะเกียบเหมือนกันมีแก้วน้ำที่เหมือนกันหมดทั้งประเทศนะ
ครับ
สิ่งเนี้ย มันเป็นประเทศที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยประเทศนี้เขามีความร่วมมือตกลงกันมันเหมือนกับว่าผู้นำประเทศเป็นพ่อ
ใช่ครับ
ที่จะเข้ามาช่วยดูลูก
คนในประเทศประชาชนก็คือลูก
ๆครับ
ครับ
งี้ดีไหมครับ
ก็เหมือนกับว่าเราอยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ขนาดเห็นว่าเช่าบ้านเนี่ยนะมันมีหลายประเภทเช่าเดือนต่อเดือนแต่ถ้าประเภทเช่าแบบ10 ปี
อืม
ก็เก็บเงินก้อนไปก้อนหนึ่ง
ใช่
เหมือนท่านดร.กิตติพันธ์เนี่ยนะมาเช่าบ้านผม
ครับ
จ่าย10 ปีเลยทีเดียวหมดได้มา1 ล้านบาท
ครับ
ผมเสร็จแล้วในสัญญาต้องบอกว่าครบ10 ปีต้องคืนเงินประกันให้
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับผมก็เอาเงิน10 ล้านเนี่ยนะ ไปลงทุนไปใช้อะไรหมดแล้ว
ครับ
ครบเวลา10 ปีปุ๊บท่านดร.
ไม่มีเงินมาคืนผม <laughs> ครับ
กิติ ผมไม่มีเงินคืนให้ แต่ทางเกาหลีเขาเอาหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาร่วมทำสัญญาด้วยไม่ใช่เกิดขึ้นจากฝ่ายใดฝ่ายผู้เช่ากับผู้ให้เช่าแต่มีฝ่ายรัฐเข้ามาร่วมด้วย
ครับ ครับ
อย่างนี้ดีไหมครับ
ดีครับอุ่นใจ
สบายใจ
นะครับมีรัฐเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
นะครับ
ก็
เรา ในช่วงแรกนะครับเรา พอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามีอะไรเก็บมาช่วงหลังเรามาฝาก